สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะได้ยินเสียงยายบลบ่ลมแห้งลมแห้งค่ะพี่น้อง เออ ออกมาทุ่งนาแล้วนะตอนนี้ออกมาทุ่งนาแล้วบัดนี้ยายบลก็ เออออกมาแล้วก็เลยมาเฮ็ดกับข้าวอยู่นานะคะทำกับข้าวอยู่นาเฮ็ดหยังกินว่าติมื้อนี้ยายบล แกงเนื้อนะคะใส่ฟักเขียวหรือว่าฟักแฟงนะคะทุกคน อ่าอยากซดน้ำแบบร้อนๆเพราะว่าตอนเช้าเราก็กินอาหารเช้ากินกาแฟกินขนมปังแล้วเนาะก็เลยแบบ เออมาทุ่งนามันก็ หิวยามใดเราก็จั่งค่อยกินจั่งซี้นะก็เลยเพิ่งทำกับข้าวนะคะทุกคนกำลังกำลังแกงอยู่ แล้วก็จะต้มบักหอยหน่อยหนึ่งนะคะเอาไว้กินกับส้มตำเมื่อตอนเที่ยง สำหรับผักเฮาโอ้โหเยอะแยะพุ่น เออยายบลซื้อผักสลัดมาเมื่อวานยี่สิบบาทแล้วก็ อันไปต่อยเอาอ่า ผักกระถินแก่มาเต็มเลยพี่น้องก็บ่อึดดอกแนวกินบ่เลี้ยงว่ามาให้มานาจนอ้วนแล้วล่ะอืมยายบลอ้วนละมานาน่ะทุกคน คลิปมื้อเช้านี่ยายบลนั่งเว้าอยู่บ้านเนาะตอนกินกาแฟพี่น้องบ่รู้ว่า เอ ไอ มันตรวจสอบยังไงนะคะติดเหลืองเรียบร้อยนะคะบ่ได้เงินดอกติดเหลืองนะคะก็เป็นหยังบ่ยายบลก็คือบ่ได้เว้าคำหยาบบ่ได้เว้า คำลามกบ่ได้เว้าอิหยัง ที่มันพอจะผิดกฎนะอาจอาจจะเป็นแบบมีบางตัวนะคะที่ เอ ไอ ตรวจสอบแล้วมันไม่สมควรที่จะอ่าลงโฆษณามันจะประมาณนี้เดี๋ยวนี้คือ อันเว้าเรื่องว่าเฮ็ด คลิปเฮ็ดโซเชียลน่ะมันยากนะคะในการที่ว่า อ่าเราจะสื่ออะไรออกไปก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นสิ่งล่อแหลมหรือว่ามันเป็นอันตรายต่อ อ่าผู้บริโภคผู้บริโภคคือผู้รับชมรับฟังโน่นนี่นั่นนั่นแหละนะคะทุกคนถ้ามัน มันไม่เป็น มันบ่เป็นผลดีอ่ะมันก็จะบล็อกของเราเอาไว้แบบว่าบางบางอันจะไม่ให้เผยแพร่หรือบางอันก็จะผิดกฎนะคะไม่ลงโฆษณาให้โน่นนี่ก็ยากอยู่นะคะทุกคนแต่ยายบลก็ อุทธรณ์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะก็คิดว่าตัวเองไม่ได้อะไรนะไม่ได้มีคำอะไรที่แบบมันรุนแรงนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน คลิปเมื่อเช้าที่ยายบลเว้าเนาะก็เว้าไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละกับ อ่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วก็พูดเรื่องที่ว่า อ่ามีบางคนเขาแนะนำว่า ให้เราเก็บเงินไว้ เงินที่เราหามาทั้งชีวิต ทำไมจะต้องไปเสียเพราะว่า ไปตามหาผู้ชายหรือว่าไปหาผู้ชายไปหาฝอหาหยังเสียเก็บเงินไว้ใช้ยามเราหาบ่ได้ดีกว่าบ่พอเถอะเลิกเสียเถอะอะไรอย่างเงี้ยเออพอได้แล้วอิหยังเสียคือเหมือนกับว่า คือจั่งว่าแหละเนาะความคิดของคนเรามันบ่เหมือนกันใช่ไหมทุกคนความชอบก็ไม่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ยายบลอ่าทำลงไปอ่ะ ยายบลคิดว่า ยายบลไม่ได้ปัญญาอ่อนหรือว่าโง่พอที่จะเอาเงินเก็บของตัวเอง มา อ่าซื้อความสุขด้วยการที่เราไปเดทผู้ชายไปหาผู้ชายต้องควักเงินของตัวเองนู่นนี่นั่นนะคะมันมันก็บ่แม่นยายบลก็มาเว้าอธิบายไปนิดนึงแล้วก็อ่าเหระจิปาถะนะคะที่เฮาเว้าไปเนาะในคลิปนั้น สำหรับอันคนที่บ่เข้าใจ ยังไงเขาก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่ามันมองในคนละแง่ละมุมไงทุกคนมองในคนละแง่ในมุมแต่ว่ายายบลก็ขอบอกนะตรงนี้ว่า อ่ายายบลจะไม่เปลี่ยนความตั้งใจนะคะจะบ่เปลี่ยนความตั้งใจที่ที่เราจะเดินสายนี้เราจะไปให้ถึงฝันนะแม่ทุกคนถ้ามันไม่ได้จริงๆก็สุดแท้แต่วาสนาอืมสุดแท้แต่วาสนาแต่ว่าก็จะพยายามหรือว่าเดินตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะแบบว่าเออกูบด กูหมดไฟแล้วล่ะกูเบิดความหวังแล้วล่ะอีหยังประมาณเนี่ยเราถึงจะหยุดแล้วก็อยู่มอๆแม่ๆของเฮาไปอีหยังประมาณเนี้ยแต่นั้นในตอนนี้ก็คือแบบเรายังมีไฟเรายังไปได้อยู่เรายังหาเงินได้อยู่แล้วเรายังอ่า มีความคิดที่อยากจะ เดินอยู่สายนี้อยู่จั่งซี้นะทุกคนก็เลยแบบ ให้ยายบลเฮ็ดซะก่อนนะคะยายบลบ่โง่ดอกทุกคนก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่เตือนมาว่า อย่าเอาเงินตัวเองไปเปย์ให้กับผู้ชายหรือว่า อ่าไปเที่ยวตามหาผู้ชาย นะคะ เงินที่เราหามาได้เก็บไว้ดีกว่าเอาไว้จะใช้ยามเจ้าของหาบ่ได้ดีบ่ พี่น้อง ปีนขึ้นมาอยากขึ้นมาเห็นยายบลนั่งเว้าแวะๆๆเพิ่นก็อยากปีนขึ้นมาปีนขึ้นมาแล้วเบิ่งดูไปนอนให้กูจูอยู่มานำคือเก่านะคะมานำคือเก่ามื้อนี้ก็ได้อืม เดี๋ยวยายบลย่างไปเบิ่งอันนั้นแป๊บนึงนะคะทุกคน เดินไปดูไอ้ หม้อแกงน้อยนึงนะคะ กำลังสิสุกแล้วล่ะทุกคน มัน ลมมันแรงลมมันแรงก็เลยเอาอั่นถังที่ เขาเจาะเฮ็ดแบบไว้ย่างปลาน่ะเอามา เอามาบังลมบ่ให้มันนั่นก็เดี๋ยวก็สุกแล้วล่ะแต่ก็ยังบ่ทันหิวดอกรอจักหน่อยพู้นล่ะจั่งสิกินแต่ว่าน้องเขยออกมาซากข้าวซอยก็ แกยังบ่ทันได้กินข้าวเช้านั่นล่ะอืม อ่าเดี๋ยวจั่งค่อยกินกันเนาะเดี๋ยวยายบลเว้าจักแป๊บหนึ่ง เออบัดนี้ก็อ่ะมาต่อกัน สำหรับการที่ว่า อ่า เราตั้งใจไว้แล้วนะคะก็มันจ่อเวลาแล้วแหมทุกคนจ่อเวลาที่พ่อใหญ่อั่น โลนเหม็งเลาสิมาแล้วแหม แล้วจะมาบอกให้ยายบลว่าพอเถอะเลิกเลิกเลิกล้มความคิดที่จะไปหาผู้ชายตามหาผู้ชายด้วย อ่าเงินที่ตัวเองหามาเก็บไว้ดีกว่านั่นน่ะคือ ขอบอกนะคะว่าไม่ได้เอาเงินของตัวเองนะคะบ่ได้เอาเงินของตัวเอง คือเงินของเขาคือทุกอย่าง การบุ๊กโรงแรมการนู่นนี่นั่นก็คือผู้ชายนะคะเป็นคนจ่ายเองหมดเลย แล้วก็ จะให้ยายบลล้มเลิกก็คงจะบ่นะคะกว่าจะมาถึงตรงนี้ กว่าจะได้เดทกันนี่พี่น้องยายบลรอมาจัก คุยหามาจักเดือนพี่น้องว่าเอายายบลคุยมากับพ่อใหญ่นี่น่ะ เจ็ดเดือนนะคะเจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือนสรุปแล้วก็กว่าจะได้เจอกันก็แปดเดือนนั่นแหละก็แปดเดือนนะคะ ก็ถือว่าดูใจกันนานพอสมควร บ่แม่นว่า คุยได้มื้อสองมื้อเราบินมาหากันเลยมันมันไม่ใช่นะคะบ่ได้บ่ได้เป็นแบบนั้นไม่ได้ไวขนาดนั้นไม่ได้ อิหยังขนาดนั้นนะคะก็เราก็ดูใจกันจนแบบว่าเออโอเคอะ อ่าคิดว่าเขาก็คิดว่าผู้ผู้หญิงคนนี้แหละที่ ที่ใช่ที่ฉันจะไปเดทด้วยจะไป ไปเรียนรู้กันว่ามันใช่บ่อันในในความเป็นจริง เอ่อยายบลก็ว่าอ่ะผู้ชายคนนี้ล่ะที่ เขาแบบว่ามีตัวตนจริงแล้วก็เสมอต้นเสมอปลายในการแชทในการคุยในการห่วงใย แต่ความเป็นจริงถ้าเราได้สัมผัสใช้ชีวิตลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วมันจะใช่ไหม มันจะใช่หรือเปล่านี่ล่ะยายบลก็รอมาจนเจ็ดเจ็ดเดือนเนาะ จะเข้าแปดเดือนบัดนี้เราก็จะไป อ่าเรียนรู้ ตัวต่อตัว สัมผัสกันตัวเป็นๆลองดูนะคะอย่าบอกยายบลล้มเลิกต่อยายบลจะไปอยู่นะคะจะไปอยู่ยังไงก็คอยคอยลุ้นและเป็นกำลังใจ กับยายบลก็แล้วกันนะคะยายบลก็ภาวนาอยู่ว่าให้คนนี้เป็นคนที่ใช่เถอะ ไม่หล่อก็ช่างไม่รวยก็ก็ช่างขอให้ พ่อได้อยู่ได้กินอืมอ่าบ่บ่บ่คิดบ่แบบว่า เรามีเขาแล้วเราต้องมา อ่าเป็นหนี้เป็นสินนู่นนี่นั่นเพิ่มภาระ มันไม่ใช่แบบนั้นก็คือโอเคแล้วล่ะนะคะทุกคนเนาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่ อ่ารอลุ้นและให้กำลังใจแล้วก็ก็ ก็สำหรับคนที่บอกว่าให้อีบนเศร้าให้อีบนเลิกได้แล้วพอได้แล้วอันนั้นก็ อ่ามันเป็นความคิดของเจ้าเนาะเจ้าบ่มักเจ้าก็บ่ต้องเอาเจ้าบ่มักเจ้าก็บ่ต้องเบิ่งยายบลชอบจะเดินตรงนี้ยายบลก็จะไปตามนี้นะคะทุกคนเนาะเออเขาหกสิบห้า เจ็ดสิบ หกสิบห้า หกสิบขึ้นแล้วเขาก็ยัง พยายามเดินสายนี้อยู่แต่ยายบลยังบ่ทันถึงหกสิบแหมเออ ห้าสิบแปดปีหน้าห้าสิบเก้าพี่น้องตั้งหกสิบกว่าเขาก็ยังหาอยู่ยายบลก็ให้ให้ยายบลหาซะก่อนเถอะเนาะบ่แม่นว่ามักสรรหาดอกอืมแต่เราอ่า มัก ชาวต่างชาติ ถึงจะไม่เก่งภาษา แต่การอยู่นำเขาแล้วแบบ มันโอเคกว่าผู้ชายไทยบางคนจั่งซี้นะ เออ เนาะก็บ่ได้ว่าผู้ชายไทยบ่ดีดอกแต่ว่ายายบลจะไม่ขอร่วมใช้ชีวิต ใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายไทยอีกแล้วจั่งซี้นะ เออ ถ้าไม่ไม่ได้ชาวต่างชาติที่เข้าใจก็ไม่เอาดีกว่าอิหยังประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค นั่นล่ะ เดี๋ยวยายบลไปจัดการกับแกงให้มันเรียบร้อยก่อนคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนทุกคนอาจจะมีสาระบ่มีสาระบ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ยายบลเอามาเล่าสู่ฟังมันเป็นเรื่องเล่าชีวิตของยายบลนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่เป็นกำลังใจนะคะ